ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้เงินกลุ่มเปราะบางเข้าบัญชีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด แต่ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลประกาศว่าจะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุตามขั้นบันไดเนาะ 700 ถึง 1,250 บาทตามขั้นบันไดอายุ ไปกดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายคนถามมาว่าอ้าวทำไมเงินไม่เพิ่มเลยทำไมเงินไม่เพิ่มบัญชีมีปัญหาหรือเปล่า ถามกันมาเยอะมาก จะตั้งไปหาคำตอบมาแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ในแฟนเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวเขาได้บอกมาว่า ยังไม่ได้เพิ่มเงินนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเงินผู้สูงอายุที่รัฐบาลประกาศเพิ่มเนี่ย6 เดือนเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณ นั่นหมายความว่าคุณยังได้เงินเท่าเดิมในวันนี้อยู่ 600 ถึง 1,000 นะครับ แต่ว่าเงินที่จะให้ 6 เดือนนั้น อาจจะเป็นการจ่ายย้อนหลัง จะมีการเข้าในงวดไหนนั้น เดี๋ยวสตังค์ไปตามมาให้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยหลายคนก็สับสนเหมือนกัน ทางที่ดีเนี่ยก็อยากจะฝากบอกรัฐบาลว่า นอกจากว่าจะให้เดือนไหนแล้วต้องบอกด้วยว่าเงินปรับใหม่จะเข้าวันไหนบ้าง คนดูจะได้ไม่สับสนทั่วประเทศนะฮะ เพราะตอนนี้เนี่ยคนสับสนแล้ว ถ้าใครนะครับไปกดเงินมาวันนี้ยังได้เท่าเดิม นั่นหมายความว่าบัญชีของคุณยังไม่มีปัญหานะครับ เพียงแต่ว่ารัฐบาลกำลังทำเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณอยู่นะครับ หากในอนาคตรัฐบาลประกาศวันเบิกจ่ายงบประมาณว่าจะมีการปรับเงินเมื่อไหร่สตางค์จะรีบทำข่าวอัปเดตทันทีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับเจอปัญหาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกดเงินผู้สูงอายุในวันนี้ หรือว่าจำนวนเงินต่างๆ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวสตางค์จะนำสิ่งที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบ และมาบอกคุณให้สบายใจผ่านช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมนะครับดูข่าวจริงกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณช่วยเหลือกันฟรี ไม่คิดตังค์ครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆ จากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริง หรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสตังค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ